สายลมพัดโชยใบไม้ไหวระรัวพิมพาถือกล่องกำมะหยี่สีแดงเข้มไว้ในมือใจ เต้นระรัวราวกับกลองรบภายในกล่องนั้นบรรจุแหวนเพชรเม็ดโตแหวนมั่นแหวนที่เธอตั้งใจจะมอบให้รวิ ชายหนุ่มที่เธอรักมาตลอด3 ปี รวินั่งอยู่บนม้านั่งไม้เก่าใต้ต้นจามจุรีใหญ่ใบหน้าคมคายบ่งบอกถึงความคิดที่ลึกซึ้งเขาเงียบขรึมแตกต่างจากรวิที่ร่าเริงยิ้มแย้มที่เธอเคยรู้จัก พิมพาเดินเข้าไปหาเขามือที่ถือกล่องกำมะหยี่สั่นเทารวิ เธอเรียกชื่อเขาแผ่วเบาน้ำเสียงสั่นเครือ รวิเงยหน้าขึ้นดวงตาคมกริบมองเธอแต่กลับไร้ประกายความอบอุ่น พิมพา น้ำเสียงของเขาก็แผ่วเบาเช่นกัน แต่กลับเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า ฉันมีอะไรจะบอกเธอ พิมพาพูด เสียงสั่นจนแทบจะฟังไม่รู้เรื่อง เธอเปิดกล่องกำมะหยี่แหวนเพชรระยิบระยับส่องประกายสะท้อนแสงแดดอ่อนๆ ฉันรักเธอนะรวิ ฉันอยากแต่งงานกับเธอ น้ำตาคลอเบ้าเธอพูดด้วยความหวังความรักและความกลัว รวิมองแหวนแล้วเงยหน้าขึ้นมองพิมพาดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ขอโทษนะพิมพาฉันทำไม่ได้ คำพูดของรวิราวกับสายฟ้าฟาดลงกลางใจพิมพา ความหวังที่เธอเพาะปลูกมาตลอด3 ปี พังทลายลงในพริบตาน้ำตาไหลอาบแก้มเธอไม่เข้าใจทำไมรวิถึงปฏิเสธเธอ ทำไมล่ะรวิ เธอถามด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ มือที่เคยถือกล่องกำมะหยี่ ตอนนี้กำแน่น จนเล็บจิกเข้าไปในฝ่ามือ รวิถอนหายใจ ฉันรักเธอ แต่ฉันไม่สามารถให้สิ่งที่เธอต้องการได้ เขาก้มหน้าลงไม่กล้าสบตาเธอ พิมพาไม่เข้าใจเธอรักเขา เธอยอมทำทุกอย่างเพื่อเขาแล้ว อะไรคือสิ่งที่เขาต้องการและเธอให้ไม่ได้ ฉันไม่รู้ เธอพูด น้ำเสียงเต็มไปด้วยความสับสนและความเจ็บปวด รวิเงยหน้าขึ้นมองลึกเข้าไปในดวงตาของพิมพา ฉันขอโทษจริงๆพิมพา แล้วเขาก็ลุกขึ้น เดินจากไปทิ้งให้พิมพายืนอยู่คนเดียวกับแหวนวงนั้น และความเจ็บปวดที่ไม่มีวันลืม ที่เงียบงัน สายฝนโปรยปรายลงมาอย่างไม่ขาดสายสะท้อนกับความรู้สึกของพิมพาที่เปียกปอนไม่แพ้กัน เธอยืนอยู่ใต้ต้นจามจุรีจุดที่รวิบอกว่าเขาไม่สามารถแต่งงานกับเธอได้กล่องกำมะหยี่สีแดงเข้มยังคงอยู่ในมือแหวนเพชรที่เคยส่องประกาย ตอนนี้ดูมืดมนราวกับสะท้อนความมืดมนในใจเธอ เสียงฝนกระทบพื้นดังตุกๆราวกับเสียงหัวใจของเธอที่เต้น ไม่เป็นจังหวะเธอพยายามนึกถึงเหตุผลคำอธิบายอะไรก็ได้ที่ทำให้เข้าใจการกระทำของรวิแต่กลับว่างเปล่า ไม่มีคำตอบไม่มีเหตุผลมีเพียงความเงียบงันความว่างเปล่า และความเจ็บปวดที่กัดกินหัวใจเธออย่างช้าๆ เธอนึกถึงวันที่พวกเขารู้จักกัน วันที่รวิยิ้มให้เธอวันที่เขาทำให้เธอรอยยิ้มวันที่เขาทำให้เธอเชื่อว่าพวกเขาจะได้อยู่ด้วยกันความทรงจำเหล่านั้น ตอนนี้กลับกลายเป็นคมมีดที่แทงทะลุหัวใจเธอ น้ำตาไหลอาบแก้มเธอไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร จะทำอย่างไรกับความเจ็บปวดนี้ จะทำอย่างไรกับความรักที่เธอมีให้เขาความรักที่เธอคิดว่ามันจะนำพาเธอไปสู่ความสุขแต่กลับนำพาเธอไปสู่ความทุกข์ความผิดหวังและความว่างเปล่า เธอคุกเข่าลงฝนชุ่มฉ่ำเสื้อผ้าชุ่มฉ่ำเส้น ผมชุ่มฉ่ำหัวใจเธอปล่อยให้ตัวเองร้องไห้ปล่อยให้ความเจ็บปวดไหลออกมาราวกับว่าน้ำตาจะสามารถชำระล้างความเจ็บปวดนี้ได้ แต่เธอก็รู้ ว่ามันเป็นไปไม่ได้ความเจ็บปวดนี้มันจะยังคงอยู่กับเธอไปตลอด เป็นรอยแผลเป็นที่ไม่มีวันหายไป เธอเก็บแหวนเพชรเข้าไปในกล่องปิดกล่องอย่างเบามือแล้วลุกขึ้นเดินฝ่าสายฝนท่ามกลางความเงียบงันความว่างเปล่า และความเจ็บปวดที่ไม่มีวันจางหายไป หลายเดือนผ่านไปพิมพายังคงจมอยู่กับความเศร้าแต่เธอก็เริ่มเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตต่อไป แม้ว่ารอยแผลในใจจะยังคงอยู่แต่เธอก็พยายามที่จะก้าวเดินต่อไป วันหนึ่งเพื่อนสนิทของพิมพาชื่อว่าแนน ได้โทรศัพท์มาหาเธอ บอกว่ามีเรื่องสำคัญที่ต้องบอกแนนบอกว่า เธอได้พบกับออยเพื่อนเก่าของรวิและออยได้เล่าเรื่องราวบางอย่างเกี่ยวกับรวิให้เธอฟัง แนนเล่าว่ารวิป่วยเป็นโรคร้ายแรงโรคที่ไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้และเขาไม่ต้องการให้พิมพาต้องทุกข์ใจหรือรับภาระดูแลเขาจึงเลือกที่จะจากไปโดยไม่บอกความจริงกับเธอ พิมพาอึ้งไปเธอไม่เคยรู้มาก่อน ว่ารวิป่วยเธอคิดว่าการที่เขาปฏิเสธ เธอเป็นเพราะเขาไม่รักเธอหรือเขาอาจจะมีคนอื่น แต่ความจริงกลับเป็นเรื่องที่น่าเศร้ากว่านั้นมาก ความโกรธความเสียใจและความสงสารปะปนกันอยู่ในใจเธอ เธอโกรธรวิที่ไม่บอกความจริงกับเธอ เธอเสียใจ ที่เขาต้องทนทุกข์ทรมาน และเธอสงสารเขาที่ต้องจากไปโดยที่เธอไม่รู้ความจริง เธอรู้สึกผิด ที่เคยคิดว่ารวิไม่รักเธอ เธอรู้สึกเสียใจที่เธอไม่ได้อยู่เคียงข้างเขาในช่วงเวลาที่เขาต้องการเธอมากที่สุด พิมพาตัดสินใจที่จะไปเยี่ยมรวิที่โรงพยาบาลแม้ว่า เธอจะรู้ว่ามันอาจจะสายเกินไปแล้วก็ตาม กันครั้งสุดท้าย โรงพยาบาลเงียบสงบแม้เสียงฝีเท้าของพิมพาก็ยังดังก้องไปทั่ว เธอเดินไปตามทางเดินใจเต้นระรัวไม่ใช่ด้วยความตื่นเต้น แต่ด้วยความกังวลความกลัวและความหวังที่ผสมปนเปกัน ห้องของรวิอยู่ที่ปลายทางเดิน เธอหยุดอยู่หน้าประตูลังเลที่จะเปิดมือของเธอสั่นเทา เหมือนกับครั้งแรกที่เธอถือกล่องกำมะหยี่ที่มีแหวนวงนั้นอยู่ข้างใน สุดท้ายเธอก็ตัดสินใจเปิดประตูเข้าไปในห้องรวินอนอยู่บนเตียงใบหน้าซีดเซียว ดวงตาปิดสนิทดูอ่อนแอและเหนื่อยล้ากว่าที่เธอเคยเห็น พิมพาเดินเข้าไปใกล้นั่งลงข้างเตียง มือของเธอเอื้อมไปจับมือของเขามือของเขาเย็นเฉียบแต่ก็ยังคงอบอุ่น ราวกับว่ายังคงมีชีวิตชีวาอยู่ รวิเธอเรียกชื่อเขาเบาๆน้ำตาไหลอาบแก้ม อีกครั้ง รวิค่อยๆลืมตาขึ้นมองดูพิมพาดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดความเหนื่อยล้าแต่ก็ยังคงมีร่องรอยของความรักความรักที่เขาเก็บไว้ และไม่เคยบอกเธอ พิมพา เขาเรียกชื่อเธอเสียงแหบพร่าแทบจะกระซิบ ฉันรู้แล้ว พิมพาพูดน้ำเสียงสั่นเครือ ฉันรู้แล้ว ว่าเธอป่วย รวิยิ้มยิ้มอย่างอ่อนโยน ฉันขอโทษที่ไม่บอกเธอ ไม่เป็นไร พิมพาพูด ฉันเข้าใจ พวกเขานั่งเงียบอยู่พักใหญ่ ไม่มีใครพูดอะไร มีเพียงเสียงเครื่องมือทางการแพทย์ ที่ดังเบาๆและเสียงน้ำตาของพิมพาที่ไหลลงมาอย่างเงียบๆ ฉันรักเธอนะ พิมพา ระวิพูด เสียงแผ่วเบา แต่เต็มไปด้วยความจริงใจ ฉันก็รักเธอนะ ระวิ พิมพาตอบ น้ำตาไหลอาบแก้ม อีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันไม่ใช่แค่ความเสียใจ แต่เป็นความรัก ความรักที่บริสุทธิ์และไม่มีวันจางหายไป นี่เป็นการพบกันครั้งสุดท้ายของพิมพาคงอยู่ หลังจากการจากไปของระวิพิมพาใช้ชีวิตอย่างเงียบๆ เธอก้มหน้าก้มตาทำงานอย่างหนักทุ่มเท ให้กับงานจนแทบจะไม่มีเวลาให้กับตัวเองหรือกับคนอื่นๆ เพื่อนๆพยายามชวนเธอไปเที่ยวไปสังสรรค์แต่เธอก็ปฏิเสธ เธอไม่อยากพบเจอผู้คน ไม่อยากรับรู้ถึงความสุขความสนุกสนานที่เธอคิดว่ามันไม่เหมาะสมกับสถานการณ์ของเธอ หลายคนพยายามแนะนำให้เธอเปิดใจรับคนใหม่ แต่เธอก็ไม่สนใจ เธอปิดกั้นตัวเองไม่ยอมรับความรักหรือความสัมพันธ์ใหม่ๆ เธอคิดว่าไม่มีใครจะสามารถแทนที่ระวิได้ระวิคือความรักเพียงหนึ่งเดียว และความรักนั้น ได้จบลงแล้วอย่างไม่มีวันกลับมา บางครั้งเธอก็เผลอนึกถึงระวิถึงวันที่พวกเขารู้จักกัน วันที่พวกเขาหัวเราะเล่น และมีความสุขด้วยกันความทรงจำเหล่านั้นทำให้เธอทั้งมีความสุขและเจ็บปวด ในเวลาเดียวกัน เธอเก็บรูปถ่ายของระวิและของขวัญที่เขาเคยให้ไว้ไว้ใกล้ตัวเสมอมันเป็นสิ่งที่ทำให้เธอรู้สึกถึงการมีอยู่ของเขาแม้ว่า เขาจะจากไปแล้วก็ตาม เพื่อนๆและครอบครัวเป็นห่วงเธอมาก พวกเขาพยายามให้กำลังใจและช่วยเหลือเธอ แต่เธอก็ยังคงปิดกั้นตัวเองไม่ยอมรับความช่วยเหลือหรือความหวังดีจากใคร เวลาผ่านไปแผลในใจของพิมพายังคงอยู่มันอาจจะค่อยๆจางลงแต่ก็ไม่เคยหายไปมันเป็นเครื่องเตือนใจถึงความรักความสูญเสีย และความเจ็บปวดที่เธอต้องเผชิญและเรียนรู้ที่จะอยู่กับมัน ความสงบ 80 ปีผ่านพ้นไปอย่างรวดเร็วพิมพาใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายสงบ และเงียบสงบบ้าน หลังเล็กๆของเธอเต็มไปด้วยความทรงจำทั้งความสุขและความเศร้าแต่เธอก็เรียนรู้ที่จะอยู่กับมัน อย่างสงบสุข ไม่มีใครรู้ว่าเธอเคยรักระวิมากแค่ไหน หรือเคยเจ็บปวดมากแค่ไหน เธอเก็บความรู้สึกเหล่านั้นไว้ลึกๆในใจ ไม่เคยบอกใครไม่เคยแบ่งปันกับใคร เพื่อนๆและครอบครัวต่างก็แก่ชราลงหลายคนจากไปแล้ว แต่เธอก็ยังคงอยู่ใช้ชีวิตอย่างสงบ และเงียบๆในบ้านหลังเล็กๆของเธอ จนกระทั่งวันหนึ่งเมื่ออายุครบ 80 ปีพิมพาตัดสินใจที่จะบวชชีเธอรู้สึกว่า ถึงเวลาแล้ว ที่เธอจะละวางทุกสิ่งทุกอย่างทั้งความสุข และความทุกข์ทั้งความรักและความเศร้า เธอได้เตรียมตัวและจัดการเรื่องต่างๆ อย่างเรียบร้อย เธอได้บริจาคทรัพย์สินและสิ่งของต่างๆ ให้กับวัดและมูลนิธิการกุศล วันบวชเป็นวันที่อากาศแจ่มใส มีพระสงฆ์ญาติมิตร และเพื่อนๆมาร่วมงานพิมพานั่งอยู่บนอาสนะใบหน้าสงบ และอ่อนโยนดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความสงบและความสุข หลังจากการบวชพิมพาใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ในวัดเธอทุ่มเทเวลาให้กับการปฏิบัติทำการภาวนา และการช่วยเหลือผู้อื่น เธอใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย และมีความสุขอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน รอยแผลในใจของเธอยังคงอยู่แต่เธอก็เรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับมัน อย่างสงบสุขเธอไม่เคยลืมระวิแต่เธอก็ได้ปล่อยวางและก้าวเดินต่อไป อย่างมีความสุขและสงบ ในบั้นปลายชีวิต บทที่ 7 การจากไปอย่างสงบ เวลาผ่านไปอีก 5 ปีพิมพาใช้ชีวิต ในวัดอย่างมีความสุขการบวชชีทำให้เธอค้นพบความสงบ ในใจเธอใส่ใจในการทำบุญช่วยเหลือผู้คน และเรียนรู้การภาวนาอย่างจริงจังชีวิตประจำวันของเธอเต็มไปด้วยความพอใจและความสงบสุข ในวันที่อากาศสดใสพิมพานั่งอยู่ในสวนของวัด มองไปที่ดอกไม้ที่บานสะพรั่งและเสียงนกร้องเพลงความรู้สึกสงบ และความสุขแผ่ซ่านไปทั่วหัวใจเธอรู้สึกถึงความสงบที่เธอแสวงหามาตลอดชีวิต แต่การเดินทางของชีวิตย่อมมีจุดจบ เมื่อพิมพาอายุครบ 85 ปีร่างกายของเธอเริ่มอ่อนแอลงแต่ใจของเธอกลับแข็งแกร่ง เธอรับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงนี้ และเตรียมพร้อมที่จะเดินทางไปยังดินแดนใหม่ ในเช้าวันหนึ่งขณะที่นั่งอยู่บนม้านั่งไม้ ในสวนเธอรู้สึกถึงความเงียบสงบภายในใจเธอหลับตาลง และได้ยินเสียงลมพัดผ่านใบไม้เสียงนกร้องเสียงน้ำไหลทุกอย่างดูสงบ และเรียบง่าย พิมพารู้สึกได้ว่าเวลาของเธอกำลังจะมาถึงเธอเปิดตาขึ้นมองไปยังท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยแสงแดด แล้วยิ้มให้กับความทรงจำที่ผ่านมา เธอคิดถึงระวิความรักที่สวยงาม และการจากไปที่เธอไม่เคยลืม ขอบคุณสำหรับทุกอย่าง เธอกระซิบและรู้สึกถึงความอบอุ่นในใจความรักที่เธอมีต่อเขาจะไม่มีวันจางหายไป ไม่นานหลังจากนั้นเธอหลับตาลงอีกครั้งและปล่อยให้ตัวเอง เข้าสู่ภวังค์ในบั้นปลายชีวิตทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างสงบเธอรู้สึกถึงความสงบ และความรักที่เต็มเปี่ยมในหัวใจก่อนที่จะจากไปอย่างเงียบเชียบ การจากไปของพิมพาเป็นการจากไปที่เต็มไปด้วยความสงบ และความรักเธอใช้ชีวิตยังมีความหมาย และถึงแม้ว่าเธอจะจากไปแต่รอยเท้าของเธอในโลกนี้จะยังคงอยู่ผ่านความทรงจำที่เธอสร้างขึ้น นี่คือจุดจบ